ช้อปปิ้งบุญ เรื่องโดย ขวัญเพียงหทัย ตอน น้ำตาบารมี เคียงสอนอ่านชาดกพระเจ้า10 ชาติ ตอนพระเวสสันดร แล้วหัวเราะหึหึ ยิ้มอย่างมีเลศในแกล้มอยู่เต็ม
ยกลูกยกเมียให้คนอื่นก็ไม่บาปสิอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่เจตนา กลิ่นร่ำว่า อย่างนายน่ะ พูดเสร็จก็บาปไปเรียบร้อยละ
อ้าวไงงั้นนะ
อ้าวก็นายเตรียมจะยกเมียให้คนอื่น จะได้หาใหม่ใช่ไหมล่ะ
เกลียดคนรู้ทันหัดโง่ซะบ้างสิจะได้น่ารัก
กลิ่นร่ำยิ้ม ฉันไม่ต้องเป็นเมียนาย ฉันฉลาดได้ เคียงสอนสายหัวดิก กว่าจะมาเป็นพระพุทธเจ้า ต้องสะสมบารมีต่างๆหลายประเภท ยากเย็นแสนเข็ญ ไม่ใช่สนุกสนุกอย่างที่นายคิด พระเวสสันดรทำอย่างนั้น มีเจตนาสร้างทานบารมี
รู้แล้วจ้าแม่จ๋า
เคียงสอนออดแล้วว่า
แต่เขาตีลูกต่อหน้าเลยนะทนได้ไง
การสร้างบารมีต้องใช้ความอดทนมาก น้ำตาตกในเป็นน้ำตกเลย ถ้าเป็นเราทนไม่ได้หรอก ไม่เอาละบารมีขอลูกก่อน
เมียด้วย
เคียงสอนต่อทันที กิ่งร่ำหัวเราะ แล้วกลับมาเทศต่อ บารมีเนี้ยส่งให้พระพุทธเจ้าสามารถเดินจากพระนางพิมพากับราหุลได้ ทำให้ได้ไปเป็นพระพุทธเจ้า
แล้วตอนไปแม่ใจร้ายใจดำไปหน่อยเหรอจ๊ะแม่จ๋า
กลิ่นร่ำวางเฉย ต้องยอมแลกกัน ท่านไปเพื่อประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่า ไปค้นหาเพื่อประโยชน์ของชาวโลกทั้งหลาย ท่านต้องยอมสละคนทั้งสองไปก่อนในตอนแรก แต่ตอนหลัง ทั้งพิมพา ราหุล ก็ได้เป็นอรหันต์ทั้งคู่เลยเห็นมะ ดีออก เคียงสอนพยักหน้าหงึกงัก เวลาอ่านอะไรแล้วให้เทียบทางกุศลสมั่งนะ กลิ่นร่ำว่า จะได้ฉุดตัวเองขึ้นมาบ้าง เคียงสอนยิ้มน้อยๆว่า
ผมเสียสละให้แม่ไปก่อนแล้วไงจ๊ะจะได้เป็นทานบารมี
ช้อปปิ้งบุญ